กลุ่มนี้มีเฮเงินเข้าบัญชี แปดร้อย บาท สามสิบ มิถุนายนนี้ เป็นกลุ่มไหนได้รับเงินดูคลิปนี้ด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้มาฟังข่าวดีกันเลยค่ะ การแจกจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ ในวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายน วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ก็เตรียมรับเงินกันอีก แปดร้อย บาทนะคะสำหรับกลุ่มนี้ค่ะพ่อพี่น้องท่านไหนนะคะ ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เงินของลูกๆเรานะคะ จะเข้าบัญชี แปดร้อย บาทในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ แต่จะต้องเป็นคนที่มีลูกนะคะ อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปี และได้ยื่นเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมแล้วเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คบัญชีกันนะคะ แปดร้อย บาทนี้ค่ะ ซึ่งก็เข้าเป็นประจำอยู่แล้วทุกเดือนนะคะ ทางเพจก็มาย้ำเตือนมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า มีบุตรอายุไม่เกิน หก ปีนะคะ และยังไม่เคยได้ใช้สิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ อยากให้คุณนะคะ รีบไปลงทะเบียนก่อนที่ลูกจะอายุเกิน หก ปีค่ะ เรายังมีสิทธิ์ได้รับเงินอยู่นะคะ ส่วนใครที่ตอนนี้นะคะกำลังตั้งท้องนะคะ หรือเป็นพ่อเป็นคุณพ่อหรือว่าเป็นคุณพ่อนะคะ ภรรยากำลังตั้งท้อง คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ก็เตรียมตัวกันไว้นะคะ คลอดปุ๊บนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ ชัดเจนแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่สอบถามกันไว้ว่าเงินช่วยเหลือเด็กตรงนี้จะมีแนวโน้มในการเพิ่มให้หรือเปล่านะคะ ทางรัฐจะให้ความช่วยเหลืออีกไหมนะคะ ในส่วนของประกันสังคมนั้นนะคะ ยังไม่มีการปรับอะไรเพิ่มเติม แต่ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ หลายคนติดตามนะคะ ว่ารัฐบาลใหม่นี้เราจะได้รับการเพิ่มเงินหรือไม่ ซึ่งนโยบายก่อนหน้านี้นะคะ ที่ออกมาตอนหาเสียงนะคะ เด็กคลอดปุ๊บนะคะ ได้รับทันที สามพัน พร้อมกับได้รับรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทจนถึง หก ปี โดยที่เรานะคะ แทบจะไม่ต้องลงทะเบียน แล้วก็ไม่เช็ครายได้ด้วยนะคะ เด็กทุกคนจะได้รับแบบนี้ค่ะ แต่จะทำได้จริงหรือไม่นะคะ ติดตามกันได้นะคะ ว่าจะทำได้เมื่อไหร่นะคะ รอให้จัดตั้งรัฐบาลแล้วมีอะไรคืบหน้านะคะ เกณฑ์มาอัปเดตสิทธิประโยชน์ตรงนี้ให้แน่นอนนะคะ ซึ่งทางเพจก็ทำเสมอมานะคะ ตั้งแต่ทำเพจมาก็นำสิทธิประโยชน์ดีๆมาให้ทุกคนได้ฟังโดยตลอดเลยนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ เด็กควรจะได้รับเงินช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่นะคะ แสดงความคิดเห็นกันไว้เลยค่ะ สำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ข่าวสารนี้ออกไปด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ